One day vlog อีกแล้วมาดูว่าเราอัปเดตอะไรบ้าง รูปที่เราวาดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน อากาศมันหนาวอะเนาะ วันนี้เราก็จะมา one day vlog อีกแล้วเราชอบทำ one day vlog one day vlog ไอชีวิตเราจำมัน โอ้ยเสียง <coughs> มาดูว่าเราอัปเดตอะไรบ้าง เราไป เข้าค่ายไม่ได้นอนนะ
Wow.
แค่เข้าค่ายว่าทำอาหารเดินทางไกลอะไรอย่างนี้ ไปทัศนศึกษา ได้ดูหนังด้วยซูโทเปียภาค2สนุกมากเราดู2รอบแล้ว รูปที่เราวาดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ทาดา
Wow.
เราใช้ดินสออย่างนี้แล้วฉันจะเอา รูป ตาที่ฉันวาดตอนต้นปีให้ดู นี่ อันนี้คือคน
Wow.
อากาศมันหนาวอะเนาะ วันนี้ เรา เข้าสู่ช่วง Kitchen Crush วันนี้เราจะมาทอดไข่ดาวทำเป็นแต่เมนูเดียว เราจะมาสอนวิธีทอดไข่ดาวให้สวยก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดเตา เราต้องใส่น้ำมันลงไปก่อน นี่ เราใส่น้ำมันลงไปแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็จะใส่ ผงวิเศษลงไป ผงวิเศษนั้นก็คือ เกลือ ประมาณเท่านี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำมัน เราก็จะปิดฝาลงไป แล้วเราก็คนๆ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปเลย จ้อ รอให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดทรงจัดรูปร่าง จากนั้นเราก็ เปิดฝาออกมานิดนึง แล้วเราก็พลิก อีกนิดนึงแล้วกัน นี่ไข่ดาวสวยมากเลยค่ะ โอเค เราว่าจะทำเพิ่มอีกฟอง อู้เป็นเชลลี่อ่ะ เอาขึ้นเลยก็ได้ ชึบ ได้แล้วข้าวจี่ที่ไม่มีไข่ จะเป็นก้อนอย่างนี้เลย ข้าวกรอบๆโอเคตอนนี้ ได้เวลาแล้ว มา ทำความสะอาดดีกว่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา จัดตู้เย็นเอ้ยไม่ใช่จัดห้องครัว ตอนเย็นแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังทำมาม่ากิน อร่อย มาดู โทรศัพท์เก่าดีกว่า โอเค แนะนำก่อน อันนี้เป็นรุ่น Oppo A3s คือหาเคสใส่ยากมาก เฮ้ยเห็นฉันด้วย นี่ก็จะเป็น wallpaper ของเรา ก็จะเป็น wallpaper ดิสนีย์ มาดูดีกว่าว่ารูปมีอะไรบ้าง เก่าที่สุด รูปที่เก่าที่สุดคือ อันนี้ คือรูป เราตอนป.4 มองไม่เห็นเลย สิ่งนี้ก็คือกระทง ตอนป.4 เหมือนกัน
Chocolate.
초콜릿.
กล่องจุ่ม นี่กลายเป็น iPhone คือแอปแต่งนะ ไม่ได้ย้อมผม นี่คือ หอนาฬิกาตรัง I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. อันนี้คือเราถ่ายสองกล้อง ตาดา มาดูเกมดีกว่าว่าเรามีเกมอะไรบ้าง ก่อนอื่นมีเกมสร้างบ้านน่ะ เกมสร้างบ้านเปิดให้ดู เพราะว่าไดอารี่เราไม่มีความลับอะไรหรอกเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างนี้นะ นี่เป็นวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา นี่เป็นวันที่มีหลายเรื่องให้คิด แต่ก็มีเรื่องที่ดีปะปนไปด้วยนะ ให้กำลังใจตัวเอง มีชีวิตมีอุปสรรคเสมอ อะไรเนี่ย ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอาจไม่ใช่ชีวิตที่ดีงามที่สุด นี่วันที่ฝนตก วันนี้เป็นวันที่มีความสุขสุดๆ เพราะมีตายายเดินข้ามถนน แล้วตำรวจไปช่วยด้วย คือแบบน่ารักสุดๆ แล้วก็มีสายรุ้งด้วย เป็นวันที่ดีที่สุด อย่า อะไร แล้วก็มีนี่
Hi, I'm Dudu, and welcome to your High Degrees app. Let's
แอปชอเลย เพิ่มความสูง ตัวนี้น่าจะรู้จักดี มันเป็นแอปทำคีย์บอร์ด มีแอปแต่งรูป CapCut อะไรประมาณนี้ ก็มี Roblox ไม่มีเน็ต ไม่มีเน็ต Pinterest แล้วก็มี My Oppo Watch Lofit Lo Lu ไปตัดต่อคลิปก่อน เหนื่อยมากเลย